ไปต่อกันที่ขนส่งจังหวัดตากครับพี่เจียจะพาไปชมโครงการท้องถิ่นตากร่วมใจขับเคลื่อนความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะฮะโดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนหรือกปทไปติดตามชมกันครับ
ขนส่งจังหวัดตากจัดโครงการท้องถิ่นตากขับเคลื่อนความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีครับจังหวัดตากนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่จะร่วมในการรณรงค์นะครับการสูญเสียทั้งชีวิต นะครับร่างกายทรัพย์สินที่เกิดจากอุบัติเหตุเพราะนั้นตรงนี้โครงการต่างๆที่เราคิดว่าสำคัญที่สุดก็คือการสร้างวินัยจราจรนะครับให้ถึงทุกระดับเลยนะครับเพราะนั้นวันนี้นะครับโครงการที่เราจัดเนี่ยก็จะเป็นระดับของเจ้าหน้าที่นะครับที่อยู่ในองค์กรปกครองท้องถิ่นที่อยู่ใน ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนในชุมชนหมู่บ้านตำบลในระดับอำเภอครับที่เราจัดทั้งเก้าอำเภอของเราเนี่ยเพื่อกระจายไปสู่พี่น้องประชากรทั้ง แปดแสน คนเรานะครับให้ทราบความสำคัญเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ที่จะได้รับการความรู้เนี่ย ก็มาจากนะครับการใช้เงินของกองทุนนะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนหรือกปทครับที่จังหวัดตากของเราเนี่ยนะครับได้รับมา ยี่สิบสี่ โครงการนะครับจำนวนเงินประมาณ สามจุดห้า ล้านบาทเนี่ยเพื่อสร้างนะครับสร้างวินัยรณรงค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สำคัญจากการวิเคราะห์นะครับเวลาเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยก็คือในเรื่องของการไม่สวมหมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อกนั่นเองเพราะนั้นเราพยายามรณรงค์ให้ถึงเด็กๆเลยในระดับโรงเรียนสถานศึกษานะครับเราใช้อาสาสมัครนะครับสาธารณสุขประจำหมู่บ้านด้านสาธารณสุขที่อยู่ใกล้พี่น้องประชาชนครับแล้วก็ทางท้องถิ่นร่วมกับทาง สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับทาง ฝ่ายปกครองคือท่านนายอำเภอนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับร่วมกับท่านนายกเทศมนตรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆเนี่ยให้เห็นความสำคัญ
ในการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยครับ เราได้รับความร่วมมือจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน หรือกองทุนเลขสวยกปทนะครับ ซึ่งให้เงินเรามาในการจัดทำโครงการต่างๆ เราทำทุกเครือข่าย เราทำทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มราชการ กลุ่มพนักงานขับรถ กลุ่มท้องถิ่น กลุ่มอสมนะครับ กลุ่มโรงเรียน รวมทั้งกลุ่มของภาคีเครือข่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ทุกๆหน่วยในจังหวัดตากเราระดมความคิดลงไปเราระดมวิธีการลงไปแล้วขอความร่วมมือลงไปนอกจากนี้เรายังมีทางจังหวัดตากปกครองจังหวัดป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตำรวจนะครับและหน่วยราชการอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับร่วมด้วยช่วยกันซึ่งเราคาดว่าจากนี้เป็นต้นไปอุบัติเหตุของรถเล็กนะครับสามารถลดได้อย่างมีนัยสำคัญนะครับซึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยเราทำกันมาตลอดช่วงเวลาที่ทำมาเนี่ยสามารถลดได้เป็นอันดับต้นๆแล้วนะครับสามารถลดได้อย่างมีนัยสำคัญแล้วและหลังจากนี้ไปครับหลังจากวันนี้เป็นต้นไปเราคาดว่าอุบัติเหตุของจังหวัดตากเราจะลงได้มาก มากขึ้นกว่าทุกๆปีที่เราสามารถทำได้
เราก็ ให้ความรู้ทางด้านการของตัว Safe System นะครับวิถีระบบแห่งความปลอดภัยทางถนน ซึ่งจะประกอบด้วย ห้า ห้า ปัจจัยนะครับ อันนี้ก็ถือว่า เราพยายามจะผลักดันให้เขาเห็นนะปัญหาแต่ละปัจจัยเนี่ยมันมีอะไรบ้าง และสามารถที่จะผลักดันให้กับไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชน ให้ความรู้กับ ในส่วนของผู้บริหาร เขาได้สามารถเห็นปัญหาตรงนี้และสามารถทำให้เกิดมาตรการในชุมชนในท้องถิ่นของเขาได้นะครับ
คณกิจมัชฌิมา The People Show รายงานจากสำนักงานขนส่งจังหวัดตากครับ